สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูพิสมัยเรือนจันทร์ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะคุณครูก็จะสอน ในหัวข้อวัสดุรอบตัวนะคะ เมื่อ วิดีโอคลิปที่ผ่านมาใช่ไหมคะ คุณครูสอนสมบัติของวัสดุในเรื่องของสภาพยืดหยุ่นกับความแข็งใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้คุณครูจะสอนสองหัวข้อนะคะ ก็คือสมบัติของวัสดุในด้านของความเหนียวกับสมบัติของวัสดุในด้านของการนำความร้อนนะคะ จากนั้นคุณครูจะพานักเรียนทำแบบฝึกหัดวิชาวิทยาศาสตร์ในกิจกรรมที่สิบสามและกิจกรรมที่สิบสี่นะคะ ะ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดวิชาวิทยาศาสตร์ขึ้นมานะคะะแล้วเราจะทำไปพร้อมกันเนาะ ทีนี้เรามาดูก่อนสมบัติด้านของความเหนียวนะคะ ความเหนียวก็คือความสามารถในการทนต่อแรงดึงดูดนะคะ ซึ่งแบ่งเป็น ความสามารถในการตีเป็นแผ่นบาง แล้วก็ความสามารถในการยืดเป็นเส้นนะคะ ทีนี้มาดูวิธีการทดสอบความเหนียวกันนะคะ อันแรกก็คือการตีแผ่เป็นแผ่นบางนะคะ ะ เราเอาดินน้ำมันกับถ่านมาใช่ไหมคะ เมื่อเราทุบดินน้ำมันนะคะ ดินน้ำมันสามารถแผ่เป็นแผ่นได้เนาะ ส่วนถ่านนะคะ เวลาเราทุบถ่านลงไปถ่านแตกละเอียดเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ่านไม่มีสมบัติของความเหนียวนะคะ แต่ถ่านจะมีสมบัติของความเปราะนะคะ ส่วนดินน้ำมันที่เราสามารถ ทุบแล้วแผ่เป็นแผ่นได้เนี่ย แสดงว่าดินน้ำมันของเราเนี่ยมีสมบัติของความเหนียวอยู่นะคะ ทีนี้ต่อไป การทดสอบอันที่สองก็คือการยืดเป็นเส้นนะคะอ่านี่นำดินน้ำมันมายืดนะคะ ตามภาพ นะคะนี่ จากนั้นดินน้ำมันก็สามารถยืดเป็นเส้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นวัสดุที่มีความเหนียวจะสามารถยืดเป็นเส้นได้นะคะ ทีนี้ต่อไป ดูการนำความร้อนนะคะ สมบัติด้านการนำความร้อนเนาะ สมบัติด้านการนำความร้อนก็คือการถ่ายโอนความร้อนจากบริเวณที่มีอุณหภูมิ สูงไปหาอุณหภูมิต่ำนะคะ อ่าทีนี้แบ่งเป็นตัวนำความร้อนกับฉนวนความร้อนนะคะ ตัวนำความร้อนก็คือวัสดุที่ยอมให้ความร้อนผ่านได้หมดเลยนะคะ ก็เช่นเหล็กแล้วก็สแตนเลสเนาะ ส่วนฉนวนความร้อนก็คือวัสดุที่ไม่ยอมให้ความร้อนผ่านเลยนะคะ เช่นไม้และผ้านะคะ ทีนี้ดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างของตัวนำความร้อนก็จะได้แก่ทองแดงสแตนเลส ส่วนตัวอย่างของฉนวนความร้อนก็ได้แก่ยางแล้วก็พลาสติกนะคะ อ่าทีนี้ ต่อไปนะคะให้นักเรียนเอาแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะ กิจกรรมที่ สิบสาม ของแบบฝึกหัดวิชาวิทยาศาสตร์จะอยู่ในหน้าที่ สี่สิบแปด กับ สี่สิบเก้า นะคะทำไปพร้อมกันกับคุณครูนะคะ อ่ากิจกรรมที่ สิบสาม ก็คือ สังเกตสมบัติด้านความเหนียวของวัสดุนะคะ ปัญหา อ่าปัญหาก็คือวัสดุแต่ละชนิดมีความเหนียวเท่ากันหรือไม่ อันนี้คือปัญหาของกิจกรรมที่ สิบสาม นะคะ อ่าทีนี้อุปกรณ์ อุปกรณ์ในการทำนะคะ จะมีอันที่หนึ่งเลยคือขอเกี่ยวนะคะ ที่เป็นรูปตัว S นี่นะคะ ขอเกี่ยวสองอัน ถุงทราย ห้าถึงหก ถุงนะคะ ไม้หนึ่งอัน โต๊ะสองตัวนะคะ แล้วก็มีเชือกฟางหนึ่งเส้น เชือกกล้วยหนึ่งเส้น ด้ายหนึ่งเส้น แล้วก็เส้นเอ็นหนึ่งเส้นนะคะ ทีนี้ไปดู ขั้นตอนในการทำนะคะ อันที่หนึ่งเลยก็คือ พาดไม้ยาวระหว่างโต๊ะ แล้วก็แขวนขอเกี่ยวนะคะ แขวนขอเกี่ยวไว้ตามภาพนะคะ ผูกเชือกฟางยาวหนึ่งฟุต อ่า นำขอเกี่ยวอีกอันผูกติดปลายด้านล่างของเชือกฟางนะคะ เพื่อที่เราจะห้อยถุงทรายนะคะ ทีนี้ต่อไป ขั้นตอนที่สองก็คือแขวนถุงทรายที่ขอเกี่ยวอันล่างตามภาพนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มถุงทรายทีละถุงจนเชือกขาด แล้วก็นับจำนวนถุงทรายทั้งหมดแล้วบันทึกผลนะคะ ทีนี้ต่อไปข้อสามทำการทดลองแบบเดิมนะคะ แต่เปลี่ยนจากเชือกฟางเป็นเชือกกล้วยด้ายแล้วก็เส้นเอ็นนะคะ ทีนี้เราไปดูตารางบันทึกผลเนาะ ตารางบันทึกผลของเรานะคะ เชือกฟาง สามารถบรรจุถุงทรายได้ห้าถุงนะคะ เชือกกล้วยหนึ่งถุงได้สองถุง แล้วก็เส้นเอ็นหกถุงนะคะอ่าจากที่เราดูนี้นะคะ สมบัติด้านความเหนียวเลย เส้นเอ็นสามารถรับน้ำหนักถุงทรายได้มากที่สุดใช่ไหมคะ ก็คือหกถุงรองลงมาคือเชือกฟางใช่ไหมคะ ต่อไปคือด้ายแล้วก็เชือกกล้วยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ เส้นเอ็นนี้ก็คือมีสมบัติด้านความเหนียวที่สุดใช่ไหมคะจากตารางบันทึกผลที่เราดู ทีนี้เราไปสรุปผล การทดลองนะคะ ผลการทดสอบพบว่า เส้นเอ็นรับน้ำหนักถุงทรายได้มากที่สุดใช่ไหมส่วนเชือกกล้วยรับน้ำหนักถุงทรายได้น้อยที่สุดนั้นแสดงว่าวัสดุแต่ละชนิดจะมีความเหนียวที่แตกต่างกันนะคะ ทีนี้ต่อไป ดูคำถามประกอบกิจกรรมนะคะจะอยู่ในหน้าที่ สี่สิบเก้า เนาะ คำถามข้อแรกก็คือวัสดุชนิดใดมีความเหนียวมากที่สุด วัสดุชนิดใดมีความเหนียวมากที่สุดที่เราทำมาก็คือเส้นเอ็นใช่ไหมคะ ต่อไปสอง วิธีการที่ใช้ทดสอบความเหนียวในกิจกรรมนี้คืออะไร คืออะไรคะก็คือการรับน้ำหนักวัสดุใดรับน้ำหนักได้มากแสดงว่ามีความเหนียวมากอ่าซึ่งเส้นเอ็นสามารถรับน้ำหนักถุงทรายได้ทั้งหมดหกถุงใช่ไหมคะอ่าทีนี้ต่อไปข้อสุดท้ายนักเรียนได้ประโยชน์อะไรจากการปฏิบัติกิจกรรมนี้นะคะก็คือ เลือกวัสดุที่มีความเหนียวไปใช้งานได้ถูกต้องและเหมาะสมนั่นเองนะคะอ่ะจบแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมที่ สิบสาม ต่อไปเป็นกิจกรรมที่ สิบสี่ นะคะกิจกรรมที่ สิบสี่ นี้จะอยู่ในหน้าที่ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด นะคะแล้วก็ ห้าสิบสอง เนาะอ่ากิจกรรมที่ สิบสี่ จะเป็นการนำความร้อนนะคะ อ่า สังเกตสมบัติด้านการนำความร้อนของวัสดุนะคะสำหรับปัญหาก็คือ วัสดุแต่ละชนิดมีการนำความร้อนเท่ากันหรือไม่อย่างไร นะคะนี่คือปัญหา ทีนี้ต่อไปดูอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์จะมีเทียนไขหนึ่งเล่ม อ่ามี อุปกรณ์มีเทียนไขหนึ่งเล่มนะคะมีขาตั้งพร้อมที่จับมีแท่งแก้วและแท่งเหล็กมีไม้ขีดไฟแล้วก็มีตะเกียงแอลกอฮอล์นะคะทีนี้ มาดูขั้นตอนในการทำนะคะขั้นที่หนึ่งเลยก็คือนำเทียนไขมาจุดไฟหยดน้ำตาเทียนลงบนแท่งแก้วและแท่งเหล็กที่เตรียมไว้สี่หยดอ่าตามภาพนี้นะคะ โดยให้แต่ละหยดมีระยะห่างเท่าๆกันทิ้งไว้สักครู่เพื่อให้หยดน้ำตาเทียนแข็งตัวนะคะเรานำเทียนมาหยดเป็นน้ำตาเทียนลงแท่งแก้วกับแท่งเหล็กสี่หยดนะคะแล้วก็ทิ้งไว้ให้ น้ำตาเทียนแข็งตัวนะคะจากนั้น อ่า ติดตั้งแท่งแก้วและแท่งเหล็กเข้ากับที่จับแบบนี้นะคะนี่คือแท่งแก้วนี่คือแท่งเหล็กนะคะโดยให้อยู่ในแนวระดับ อ่าต่อไป ตั้งตะเกียงแอลกอฮอล์ไว้ที่ปลายแท่งแก้วและแท่งเหล็กนะคะแล้วจุดไฟสังเกตและบันทึกผลที่เกิดขึ้นอ่า ขั้นตอนนี้นะคะนักเรียนสังเกตดูระหว่างแท่งแก้วกับแท่งเหล็กพอเราตั้งตะเกียงแอลกอฮอล์ไว้ที่ปลายของแท่งแก้วกับแท่งเหล็กนะคะนักเรียนดูอ่านักเรียนคิดว่า น้ำตาเทียนนะคะอันไหนที่จะละลายระหว่างแท่งแก้วกับแท่งเหล็กนะคะทีนี้เราไป บันทึกผลการทดลองนะคะอ่าแท่งแก้วนักเรียนดูนะคะแท่งแก้วจากการทดลองก็คือหยดน้ำตาเทียนที่ใกล้เปลวไฟหลอมเหลวเล็กน้อยส่วนอีกสามหยดที่อยู่ถัดออกไปไม่หลอมเหลวเลยนะคะอ่าแสดงว่าแท่งแก้วสามารถนำ ความร้อนได้เล็กน้อยใช่ไหมคะหรือว่า นำไม่ได้เลยนะคะอ่าส่วนแท่งเหล็กก็คือหยดน้ำตาเทียนทั้งสี่หยดหลอมเหลวหมดและ หล่นลงสู่พื้นแสดงว่าแท่งเหล็กสามารถนำความร้อนได้ดีใช่ไหมคะทีนี้เรามา สรุปผลการทดลองนะคะ เมื่อให้ความร้อนกับแท่งแก้วและแท่งเหล็กที่มีหยดน้ำตาเทียนติดอยู่พบว่า หยดน้ำตาเทียนบนแท่งเหล็กหลอมเหลวจนหมดและหล่นลงสู่พื้นอ่าแสดงว่าแท่งเหล็กนำความร้อนได้ดีส่วนหยดน้ำตาเทียนบนแท่งแก้วหลอมเหลวเล็กน้อยนะคะบางหยดไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงแสดงว่าแท่งแก้วนำความร้อนได้ไม่ดีนั่นเองนะคะอ่าทีนี้เราไปดูคำถามประกอบกิจกรรม นะคะข้อหนึ่งเพราะเหตุใดจึงใช้หยดน้ำตาเทียนในการสังเกตเพราะอะไรคะ เพราะว่าหยดน้ำตาเทียนจะหลอมเหลวเมื่อได้รับความร้อนใช่ไหมคะที่ส่งผ่านมายังแท่งแก้วและแท่งเหล็กใช่ไหมอ่าสามารถหลอมเหลวได้ดีนั่นเองเนาะอ่าทีนี้ต่อไปเมื่อได้รับความร้อนหยดน้ำตาเทียนบนแท่งแก้วและบนแท่งเหล็กมีการเปลี่ยนแปลงแตกต่างกันหรือไม่ในลักษณะใด แตกต่างกันไหมคะ อ่าแตกต่างกันนะคะคือหยดน้ำตาเทียนบนแท่งเหล็กหลอมเหลวจนหมดและหล่นลงสู่พื้นส่วนหยดน้ำตาเทียนบนแท่งแก้วหลอมเหลวเล็กน้อยบางหยดไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ ทีนี้ต่อไปข้อสาม วัสดุชนิดใดนำความร้อนได้ดีที่สุดสังเกตได้จากอะไร วัสดุที่นำความร้อนได้ดีที่สุดก็คือโลหะใช่ไหมคะ สังเกตได้จาก เมื่อให้ความร้อนที่วัสดุหนึ่ง แต่ส่วนที่เหลือก็ได้รับความร้อนด้วยเช่นกันเนาะ ทีนี้ข้อสี่ยกตัวอย่างวัสดุที่นำความร้อนได้ดี และวัสดุที่นำความร้อนได้ไม่ดีนะคะ วัสดุที่นำความร้อนได้ดีก็เช่นเหล็กอลูมิเนียมและทองแดง ส่วนวัสดุที่นำความร้อนได้ไม่ดีก็เช่นแก้วพลาสติกแล้วก็ผ้านะคะ ทีนี้มาดู ข้อสุดท้ายนะคะ นักเรียนได้ประโยชน์อะไรจากการปฏิบัติกิจกรรมนี้นะคะ ได้อะไรคะ ก็คือ ระวังการจับภาชนะที่เป็นโลหะเมื่อใส่ของร้อนนะคะ หรือใช้ผ้าจับหูหม้อเพื่อป้องกันความร้อนจากหม้อสู่มือนะคะ อันนี้คือประโยชน์ ทีนี้ สำหรับการสอนวันนี้ก็ จบแล้วนะคะ ทีนี้คุณครู ฝากให้นักเรียนศึกษาวิดีโอคลิปนี้แล้วก็ทำตามนะคะ ในกิจกรรมที่ สิบสาม และกิจกรรมที่ สิบสี่ นะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จก็เหมือนเดิม ให้นักเรียนถ่ายภาพส่งงานให้กับคุณครูประจำชั้นของตัวเอง เพื่อที่จะ เป็นคะแนนเก็บให้กับนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนศึกษาวิดีโอนะคะ แล้วก็ทำด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ